กินอ่ะ
มะพร้าวเหรอ
เรามีอารมณ์ มีอารมณ์อะไรเรามีอารมณ์อะไรเรามีอารมณ์อะไร
เอายังไม่เคยกิน
มีอารมณ์
ชอบเพลงนี้มากบอกเลย
เธอพูดให้จบสิ
แต่นี้ไม่หวานนะฉันไม่ชอบกินหวาน
ละลาย
ช้ำได้ไงล่ะมันร้องไอเนี่ยเออระวังมามีเรียกมามีสิลูก
ท่อนที่มันร้องไอเนี่ยเออระวัง
มามาเล่น
มีว่า
พี่จะร้องไห้เมื่อกี้
เข้าบ้าน มีว่าดีว่า
ใช่แต่พี่นึกนึกเรื่อง
ดี
ดีว่ากับจีวะ
อ่ะ
เฮ้ย
ดีว่าลูกค้าดีว่า
ไปตรงอื่น อ๋อ
พี่นันฉันรู้แล้ว ว่าฉันมีอารมณ์
อะไรล่ะพูดให้จบเลยล่ะ
อารมณ์ ฉันมีอารมณ์
เธอมีอารมณ์
พี่จะร้อง
เฮ้ยเธอมีอารมณ์ใช่ไหม
ช่วยดูพี่จะร้องเพลงนี้
เธอมีอารมณ์ใช่ไหม
แน่ๆพี่นันพี่นันเอาพี่นันออกไป
ฉันจะทำอะไรแกฉันทำอะไรแก
ฉันกลัวเอาเพื่อนเอาพุงมายัดหน้า
อะไรเหรอ ก็มุกบอกว่ามุกมีอารมณ์
มีอารมณ์ที่รู้แล้วว่าอารมณ์เพลงนี้จะเป็นยังไง
อืม มีอารมณ์
พี่นันทำอะไรพี่โอ๊กอ่ะ
มีอารมณ์ใช่ไหมได้เปิดมองเดี๋ยวนี้เปิดตามองฉันจะโชว์พุง
เปิด เปิดหัวพุง กลัวพุงพี่นายสุดฤทธิ์
อยู่ต่อเลย ดีไหม
ไม่ออก
แก
พี่นายขอดูหน่อย
ก็ตามที่ไอเบลบอกไหมล่ะ
อะไร อะไรล่ะ
ก็คือเอาหนึ่งบวกสองไง
อะไรล่ะ
ก็เป็น weather ด้วย
อุ้ยเลิศอ่ะ
อุ้ย
เลิศ
เราทำไมเราไม่ทำกันบ้างเราเหลือกันแค่สามเองนะแก
เลิศอ่ะ เอาเกิร์ลกรุ๊ปป่ะ
เนี่ยไปทำตรงกลางไหม center ไหมตอนนี้เลย
วันนี้เลยนะ
เออก็มันเขา
ผมฉันไม่พร้อมน่ะ
เร็ว เออแต่ผมเธอไม่พร้อมจริงวันนี้ผมเธอ
ทุเรศเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะเหมือนเต่าเหรอ
เหมือนตัวอะไร
ถ้าฉันเอาออกก็ได้
ฉันชอบเธอผมสั้นมากกว่า
ฉันโกรธแล้วนะ ฉันเอาออก ทำไมเธอต้องชอบฉันที่ผมสั้นฉันออก
โอ้ยรูปอยู่ไหนหาไม่เจอ
ฉันว่าอย่ามัดเลยผงผมเนี่ย ก็เป็น
ไม่หรอก